แล้วแล้วก็กิน
อย่าฟ้าว
เอาเฮ็ดหยัง
ถ่ายรูปก่อนแม่ เอาน้อยน้อยถ่ายกูก่อน
อย่าฟ้าว มึงก็ถ่ายลาบก่อนดีล่ะ โอ้ แล้วค่อยถ่ายเอาคน
ได้หรอ
อย่าฟ้าว ฟังมาใส่เกาะ
มึงก็บ่เปิดเสียงเลยเนาะ มันก็บ่ฮู้ว่ามึงถ่ายได้บ่ได้เว้ย
อย่าฟ้าว แสงจับ
เฮ้ยเนาะ ถ่ายรูปก่อนแม่
ยิงแข้ว ยิงแข้ว
หลับห่าง
หลับตาเบื้องหนึ่ง ตาเหลือกหน่อยหนึ่งดู มึงก็ถ่ายดีๆ เลยดู
มึงบอกกูเฮ็ดเนาะ
อ่ะ ยิ้ม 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 เออ
เออ มาวางบาดนี่
อย่าฟ้าว ยังเหลือเฮา นี่ เฮาเอาผู้เดียว
บ่
แย่เข้าเลย
เออ
อย่าฟ้าว ยังถ่ายวิดีโอ
เออ
เอา ซุปเปอร์ถ่ายวิดีโอเต็มเมื่อกี้นี่
บ่ ถ่ายรูปแก อู้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อุ้ย อีหยังเกาะ เอาถ่ายเอาไหม อีหยังเกาะ เขาเอิ้นเมนูหยังเกาะ
งัวน้อยเกือกตม
เออ แม่นเนาะ อู้ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินเสือน้อยเกือกตมเด้อ อ้ายเฮาเฮ็ดเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ อู้ เป็นตาแซ่บแท้เด้
ได้แล้วบ่ เดี๋ยว เฮายังบ่ได้จับถ่ายวิดีโอเทื่อ
เอา ว่าหันมึงถ่ายหยังซั่น
ถ่ายรูป
เอาบ่เด้อ หนึ่ง สอง สาม
มาเด้อพี่น้อง มากินเสือน้อยเกือกตม อ้ายเขยเฮ็ดแซ่บแซ่บนี่ เบิ่งผักแบบ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บนี่ รสชาติกำลังดีเลยนี่ แซ่บ แซ่บ แม่น มาเด้อ มากินนำกัน โอ้ย เอาใหม่หน่อย เข้ามาให้หยัง
เอาแหละ
เอา
กำลังสิได้แล้วนะ
มึงว่าอ้ายเขยมึง
เจ้าที่เข้ายังเอาผู้เดียว
เอ้ย แต่ซื่อๆ เอาใหม่ จับใหม่
เอาใหม่เด้อ
หนึ่ง สอง สาม
มาเด้อพี่น้อง กินเสือน้อยเกือกตมนี่ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ อ้ายเขยเฮ็ดได้นี่ นี่ ขมอำลำ เบิ่งผักก็สดๆ จากสวนเฮาเลยเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากมากินนำกันเด้อ
เออ แป๊บนึง แป๊บนึง ถ่ายรูปใหม่ดู เอามุมใหม่ เอามุมใหม่ เออ
กูจ่อยแล้วบ่
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย กูเบิ่งก่อน
เดี๋ยว มุมเทิง มุมเทิง หนึ่ง สอง สาม เออ เอามุมกลางๆ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว เอามุมนี้นำเลย หนึ่ง สอง สาม เออ
กูเบิ่งก่อน กูเบิ่งก่อน อย่าฟ้าว
อย่าฟ้าว งามงาม กู
ถ่ายวิดีโอบ่
บ่ถ่ายรูป เอามุมเทิง มุมเทิงงามงามแสง เอาผู้เดียว
มันเห็นขาเจ้านะ
ยับออกไปดู
เฮ้ย น้ำมันสิลง
ถ่ายวิดีโอไปนี่นะ ถ่ายวิดีโอ
หนึ่ง สอง สาม
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินเสือน้อยเกือกตมเด้อ อ้ายเฮาเป็นคนเฮ็ด เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ผักกับกะบักหลายหลาย มีหมาก อันนี้เอิ้นอิหยังเกาะ
บักเตน
เออ หมากแตง อันนี้ผักสลัดจ้า ผักสลัดกะปลูกอยู่สวน หมากแตงนี่กะปลูกอยู่ไฮ่
อุ้ย มึงต้องเว้าไทยตั๋ว แตงกวาตั๋ว
เออ แตงกวาเนาะ เออ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ ป้าๆ น้าอา วันนี้อันพี่ทำอันเสือน้อยเกือกตมค่ะ อันนี้ก็คือมะแตงค่ะ
แตงกวา ก็แตง
บ่แม่นมะแตง
แตงกวา เขาเอิ้น
เอ้า ก็ภาษาไทยเขาเอิ้นหมากก่อนตั๋วซั่นน่ะ
เออ ก็ต้องกวานำตั๋ว
โอ้ย ซุมปอบเอ้ย สูสิมาถ่ายกูยามใด กูสิใส่แตก
เอา บ่แล้วซ้ำ
ยังบ่แล้วซ้ำนะอ้าย
สุดท้ายเอาผู้เดียวโลด
FC ถ่าเบิ่งเฮาอยู่นะ
หมากแตงกวานี่นะ
หมากแตง แตง ภาษาไทยนะ คำว่าหมากนะ มันต้องเอิ้นหมากก่อน
หมากแตง แล้วมึงกวาทางหลังมึงคือบ่ใส่
เอ้า กูก็อยากได้หมากแตง
มึงถามเขาเบิ่งแม่ เขาเอิ้นแตงกวา
อ้าย เขาเอิ้นหมากหยังเกาะ
หมากแตง
บ่แม่นหมากแตงกวาว่ะ
บ่
ถ้าเอากันมา